วันนี้แจ็คสันขึ้นรถก่อนเลยครับ เตรียมไปเที่ยวนอกบ้าน แม่ก็เตรียมทรายแมว Divine ทรายแมวจากอียิปต์สัมผัสที่หรูไร้ฝุ่นฟุ้งไม่ทำร้ายโลก เทเสร็จปุ๊บก็สำรวจกันเลยทีเดียว เตรียมปฏิบัติการแล้วครับ แม่แม่ก็เตรียมอย่างนี้ไว้ เวลาเดินทาง ลูกๆก็จะได้ฉี่ได้อิ แต่ตอนนี้แจ็คสันไม่ไหวแล้วครับ ได้ทำการอิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อิเสร็จก็กลบ มีเม็ดคริสตัลเพิ่มประสิทธิภาพให้ทรายแห้งเร็ว ช่วยลดความชื้นและกลิ่นนะครับ จับตัวเป็นก้อนไว แจ็คสันอิเสร็จแล้วก็หลับสบายเดินทางต่อได้ ฝากไว้ด้วยนะครับทรายแมวอียิปต์ Divine